สวัสดีท่านท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในรายการ Singleplayer นะทุกคน วันนี้เราจะมาทำ challenge ในเกม Toilet Tower Defense นะฮะ challenge ก็คือใช้เจ้าสี่ตัวนี้นะฮะ ในการชนะ Toilet Endless นะครับผมทุกคนเป็น Toilet Fortress นะครับผมเป็นฐานทัพของ Toilet Toilet Fortress ใช่ไหมโอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะทุกคนไปกันเลยดีกว่านะครับ Let's go ก็สี่ตัวนี้เป็นตัวที่ผมคัดเลือกมาโดยเฉพาะเลยให้มันแบบให้มาสู้กับเจ้าพวกนี้ครับเออก็เนี่ยโหดสุดแล้วตัวพวกนี้ที่ผมมีอ่ะ <laughs> โอเค มา ก็ต้องฝากพึ่งพวกท่านๆด้วยนะฮะว่าจะโหดแค่ไหนนะทุกคนไปเตรียมตัวเริ่มกันนะครับทุกคน โดยตอนแรกนะผมจะวางตัวละครที่ทำ damage ได้ต่อเนื่องก่อนนะฮะทุกคน นั่นก็คือตัวนี้นะฮะ ผมจะเปิดแบบ auto skip เลยนะ ผมจะเล่นแบบ auto skip เลยนะฮะ อ่า ตรงนี้วางตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนนะ รอเงินมาก่อน เงินยังไม่พอ อืม ทำไมเงินไม่มาสักที อ่ะ อันนี้ก็ได้ วางไปนะฮะ รอรอรอโอเค นี่ตัวนี้โกงมากนะทุกคน ระยะเขากว้างมากนะทุกคน Hunter Cameraman นี่เขาโกงพอสมควรเลยนะทุกคน โอเค รอไปเรื่อยๆนะทุกคน monster นี่เดินช้าซะจริงนะเนี่ย ถึงระยะทำการแล้ว โจมตีมัน damage รุนแรงพอใช้ได้นะฮะ โอ้โหแหลกแหลกแหลกผมจะวางตรงนี้ ให้เขาช่วยเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะฮะ นี่วางตรงนี้ปั๊บให้เขาช่วยเคลียร์ไป ดี พี เอส ก็สูงนะฮะ อ่า ดี พี เอส เขาสูงตัวนี้นะครับ โอเคต้นเกมแล้วก็ทำอะไรไปเรื่อยๆนะฮะ ส่วนตัวเงินผมจะวางไว้ตรงไหนดีนะ ตัวเงินวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เอ้ยไม่ดีกว่าตรงนี้มันรกไปนะฮะ ตัวเงินผมขอวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ จะได้ไม่รกสถานที่นะฮะ ปั๊บ โอเค เดี๋ยวผมจับตัวนี้ก่อน อัพให้ได้เยอะๆเลย เขาโกงมากตัวนี้นะฮะ สามร้อยเท่านั้น โอเค รอรอรอปึ๊บ อ่ะ อัพได้แล้ว damage เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนะทุกคน โหดจริงๆ ตัวนี้คือตัวที่ดีที่สุดตัวหนึ่งที่ผมมีแล้วนะฮะ สุดยอด สุดยอด โอเค wave ที่หกแล้วทุกคน นี่เราเก่งเลยนะมาถึง wave ที่หกได้เนี่ย อือหือโหดเกิน ทุกคนครับ เราก็ต้องมีตัวคุณหมอนะฮะ คอยดูแลนักรบของเรานะทุกคน วางคุณหมอไว้ด้านหน้านะฮะ ให้เขาคอยโดน โดน โดนอะไรนะ โดน stun แทนนะฮะทุกคน อ่า นี่คือแผนการของเรานะ ให้คุณหมอรับศึกนะ มีแต่คุณหมอที่เขาอยู่ฐานนะฮะ และให้นักรบไปสู้ นี่เกมนี้กลับกันครับผม ให้คุณหมอเป็นคนรับ รับอาวุธแทนนะฮะ ทหารปลอดภัย โอเคครับ อัพต่อไป โอ้โห รัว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 มาก โอเค เดี๋ยวเรามีตังค์แล้วก็อัพอัพอัพฐานเงินนะซานต้าทีวีแมนตัวเงินที่โหดที่สุดนะตอนนี้นะ โอเคโจมตีไป ยิงจิ้ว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  เขาผมชอบตัวนี้นะ ตัวนี้มันโกงนะทุกคน ผมว่ามันโกงเลยนะทุกคน อ่าบอสมาแล้ว บอสดูฮะ เลือดบอสแบบลดแบบกระหน่ำ summer sale มาก ผ่านสบายๆ บอกเลย บอสก็ถึงคราวตาย บอสถึงคราวตายอย่างอนาถนะทุกคน ต่อไปก็เป็นด่านทั่วไปแล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาเงินมาอัพนะฮะ ปรับ ปรับ อัพไป โอเค เรามีเงิน เยอะแล้วเราก็เอามาวางตัวละคร ตึงๆต่อ แต่เราอัพเกรดก่อนนะทุกคน ตัวนี้ตัวเดียวนี่เผด็จศึกไปหลายตัวแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะวาง sniper บ้างนะฮะ sniper ผมขอวางตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าวงเขากว้างนะฮะ เดี๋ยวจะอัพ sniper เยอะๆเลยทุกคน โอเค ตัวนี้มาแล้วตัวที่มันโจมตีฐานเราได้นะทุกคน เขาจะโจมตีตัวไหนเอ่ย เดี๋ยวมาดูกัน อ่าเขาไม่โจมตี minigun toilet นะฮะ อ่า ยิงไปยิงไปยิงไป ได้เวลาอัพตัวนี้จนตันนะทุกคน โอเค ตันแล้วครับผมทุกคน damage ดี พี เอส ก็รุนแรงสุดๆนะฮะ อ่า ตันแล้ว พอตันแล้วก็สบายแล้วทุกคน เหลือแค่รอไปอย่างเดียวนะฮะ โจมตี ผมจะวางอัปเกรดตรงนี้ด้วยนะทุกคน ปรับปรับปรับระยะนี่คือแบบสุดกว้าง สุดกว้างไกลบอกเลย โอเค ตอนนี้ wave ที่สิบหกแล้ว อัพตัวเงินเพิ่มนะฮะ เป็นนายทุนของเรานะ สปอนเซอร์รายใหญ่ ให้เรานิไซได้กระทำทารุณพวกตัวนี้นะฮะ พวกหัวส้วมทั้งหลาย โอเค เดี๋ยวจะอัพตัวนี้ต่อ วงนี้กว้างมาก ตัวนี้แค่ระยะ สามสิบ เองนะทุกคน แต่ตัวนี้ล่อไป ถ้าอัพนี่ก็ล่อไป หกสิบ แล้วทุกคน คือสุดจัดประหลัดลาออกจริงๆนะทุกคน ปับ อือหือกว้างมาก แล้วยังกว้างได้อีกนะ ขั้นสุดท้ายกว้างตั้ง แปดสิบ นะทุกคน คือแบบเกือบคุมครอบคลุมทั้งครึ่ง map อะสุดยอดจริงๆตัวนี้นะฮะ อ่า โจมตีป้าย โอเค แต่เดี๋ยวแนวหน้าผมจะวางตัวนี้เยอะๆนะทุกคน เพราะนางสามารถทำ damage ที่ต่อเนื่องได้ดีมากๆ วางปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะวางไม่ได้ ทำไมถึงวางไม่ได้ โอเค อัปเกรดไป เราไม่ต้องใช้เงินเยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าตัวละครเราไม่ได้แบบแพงหูฉี่ขนาดนั้นนะฮะ wave ที่สิบเก้าแล้วทุกคน <laughs> ตึงมาก โอเค ผ่านตัว Dual Crown เออ ตัวเคียวสองมือไปได้สบายๆนะ เอ้ยกรงเล็บดิ เออสองกรงเล็บไปได้สบายๆ อัปเกรดขั้นตันได้เลยอีกตัวหนึ่งนะฮะ โอ้ นี่มัน Mutant Toilet Tower Defense จะเติม Toilet Tower Defense มาทำไมวะเนี่ย โอเค บอสมาแล้วทุกคน อือหือ บอสก็บอสเถอะครับ โดนฉีด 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 โดนฉีดรัวๆ ตายครับผม ตึงจ้า มา เรามาดูทางด้านนี้บ้างนะฮะ เรามาอัปเกรด ซานต้าทีวีแมนบ้างนะฮะ พวกเขาทำหน้าที่มาดีขนาดนี้ เราต้องอัปเกรดให้เขานะทุกคน Monster ทะลักเข้ามาแบบสุดๆเลยทุกคน ตอนนี้ มันเยอะเหลือเกิน มันจ้าซะเหลือเกิน ไม่นะ จะเข้าบ้านแล้ว โอ้โห บ้านระเบิดตู้มตายเลยฮะทุกคน ได้ สี่ร้อยแปดสิบ เหรียญนะทุกคน เพราะมีคูณสองนะฮะ โอเคครับทุกคน ก็ภารกิจวันนี้เราได้มา สามสิบสาม wave นะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะผมถ้าชอบกดไลค์ชอบมากๆมากๆมากๆกด sub ทุกคน บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับ